โอ้ยยังไม่ได้ปูที่นอนให้ใครเลยมารอกันแล้วนู่นเฮียขึ้นไปกองอยู่นู่นแล้ว กะละแมโอ้ <laughs> ดูกะละแมนี่ทุกคน โอ้ย ยังไม่ปูที่นอนให้เขา หนูลุกมาลุกมาเดี๋ยวแม่ปูที่นอนให้เร็ว ลุกมาลูก ไหมอ่ะ โอ้ยแม่ยังไม่ปูที่นอนให้ดูเขานอน <laughs> มันนอนทับเป้อยู่ลูกแล้วมันไม่เจ็บหรือไงมันเป็นโครงเหล็กนะ ฮะ ไม่เจ็บป่ะลูก ไปลูกไปเดี๋ยวแม่ปูปูผ้านวมให้ไปไปหนูลุกมาเร็ว มาเร็ว หญิงอ้อยรอแล้วมาเฮียลุกก่อนลูกเร็วแม่ปูให้เร็ว มาครับลุกก่อน ลุกก่อนแม่ปูให้มา โอ้ยขออภัยปูช้าเดี๋ยวสิอ้อย ใจเย็นๆดิเว้ยเอาเอาขึ้นไปขึ้น ขึ้นเลยลุก ขึ้นไปเอาขึ้นไป มากาแฟมาลูก แฟมานอนแล้ว อ่ะมากะละแมมาลูก กะละแม กะละแมขึ้นมานี่เร็ว มาแม่ขอเปคืน แม่ขอเปคืนเร็วอ่ะลุก ลุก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  ลุกไป ลุกไปเออไปนอนไปไปเออไปนอนไปที่นอนหนูนู่นโอ้ยเนาะ ง่วงนอนยังไม่ปูผ้าให้เขา ไปลูกไปขึ้นที่นอนไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นที่นอนเลยมาเร็ว เร็วกะละแมมา แม่มาลูกมา แม่ มาดิ เดี๋ยว มา โอ้โหต้องอัญเชิญไงมาดิมาดิไม่ไปที่อื่นแล้วไปนอนไปขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน ไป ไปเป๋ขึ้นไปนอนไป ขึ้นไป อืม ไป เอ้ยไปทำน้องนะ เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยไปอ้อยไปนอนทางนี้ ไปนอนทางนู้นเออไปนอนทางนี้ ไปนอนทางนู้นตัวเองไปนอนทางนู้นเลย อย่ามาง่านใส่น้องไปเลย เดี๋ยวแม่พัดลมมาให้รอแป๊บอย่านะ เพี้ยเลยนะ ไป เออเออมาแล้วพัดลมเปิดให้แล้วไป นอน ไป ไปเลยนอนเลย เอาเปิดให้แล้วไป ไปลูกไปนอนนะ นอนนะนอนนะ